ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมมาเที่ยวเขาใหญ่นะ ตอนแรกผมว่าจะเดินทางออกจากอุดรแล้วก็กลับกรุงเทพเลยยาวๆ ผมก็เลยคิดว่า มาเที่ยวเขาใหญ่ซะหน่อย ก็เดี๋ยว เราไปซื้อตั๋วก่อน ร้อยสิบบาท
ร้อยสิบบาทครับ
อันนี้ครับ ครับ ร้อยสิบบาท โทษนะครับ แล้วปั๊มตาอุทยานตรงไหนครับ ด้านบนนะ โอ้โอเคครับ <laughs> โอ้คนเยอะมาก โอ้โห คนเยอะจริงๆ ใช่ วันนั้นเรามาไม่มีคนเลย อ่ะจริงๆแล้วผมมาแล้วนะ ครั้งหนึ่ง แต่มากะมารถยนต์ แต่ก็ไม่ได้เที่ยวแบบละเอียดนะ เพราะว่ามาช่วงแบบใกล้อุทยานจะปิดแล้วอย่างเงี้ย ก็เลยครั้งนี้มา เลยมีเลยเอามอเตอร์ไซค์ลองมาขี่ดู ขึ้นเขาใหญ่มานี่เพื่อจะหนีรถติดนะ เพราะว่าจะทะลุไปนครนายกเลยทีเดียว หนีรถติดแถวสระบุรี โอ้โห อะไรอ่ะ โอ้ย เขาถล่ม โอ้โห โอ้โห น่าจะเป็นช่วงพายุเข้าอ่ะ ดูร่องรอยแล้วน่ากลัวมากๆอ่ะ <laughs> เข้ามาลึกๆเริ่ม เริ่มอากาศเย็นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย ตรงนี้ก็สวยดีเหมือนกัน นู่นน่ะ มีที่เดินเข้าไปข้างในนู่นน่ะ อ๋อดูสัตว์หนองผักชี ป้ายบอกว่าระวังโดนกวางถีบ มันเป็นหอ หอส่องสัตว์เขาบอกนะ สองกิโลเลยเหรอ ลมเย็นมาก ลมเย็นจริงๆ แต่มันเดินไกลไปเนาะ สองกิโลเอาเหรอ ไม่ไหวอะ
เดินกัน
คิดว่ามันคงไม่ถึงสองกิโลหรอก
ถ้ามันมันเป็น
เขาคงแบบคาดเดาเอาว่าประมาณ
มันเป็นมันเป็นทางเรียบ
อืม
น่าจะเดินง่ายอยู่
แต่มันไม่มีสัตว์ เพราะถามเขาเมื่อกี้บอกไม่เจอสัตว์เลย ดู
น่าจะยังไม่ถึงเวลาเขาออกมาแหละ
อืม ต่อไปน่าจะเป็นไอ้นั่น ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว ที่เราจะต้องเอาสมุดอุทยานไปปั๊ม
ไม่ไงแกเข้าเตาแล้ว
ทำไมมันตอมอยู่คนเดียว ไป
ตาหวานนี่ตาหวาน
ที่มาไหน
นายูงน้ำโสม
ใช่ มันทางผ่านวัดป่าภูก้อนพอดี ก็เลยแวะเข้าไปหน่อยเดียวเอง กิโลหนึ่งมั้ง อ่า เรามาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปให้เขาประทับตาอุทยานก่อน ไป เราเข้ามาในนี้นะ อ่า เรียบร้อยนะครับทุกคน ได้แล้ว อยู่ที่หน้า สี่สิบสาม แต่ทำไมมันมีตาประทับ สองอัน เดินมาดูเส้นทางทำอะไร เส้นทางศึกษาธรรมชาติกองแก้ว เดินระยะทาง หนึ่งพันสองร้อย เมตร โอ้โห สะพานมันเด้งดีมาก <laughs> หืม รู้สึกว่ามันโยกอยู่เลยว่ะ หรือว่าโอ๊ตมึนหัววะ นี่อันนั้นได้ยินน้ำตกอยู่ เดินไปร้อยเมตร ได้ยินแต่เสียงน้ำตก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูหน่อย <laughs> อ๋อมันเป็นน้ำไหลไปทางนี้นี่เอง เขาบอกว่ามันเป็น น้ำตกบนหิน ภูเขาไฟ มันเป็นอย่างนี้นี่เองเหรอ ไป เดี๋ยวเราไปน้ำตก เหวสุวรรณกันต่อเลย ไป โอ้โห อ๋อนี่ไงนี่นี่กลางเต็นท์นี่อ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำสายสอน คนเยอะมาก โอ้โหโดน ถึงแล้ว โอ้รถเยอะมาก เดินมาก็ได้ยินแล้วเห็นไหมเนี่ย น้ำตก โอ้นี่ไงน้ำตกนก โอ้โห เออนี่เดินมาอีกหน่อยก็เจอบันได แต่ตัวอะไรร้องดังมากเลย เดินไหมไหวไหม
ฮะ
จะเดินลงไปไหม
มันไกลปะ
นู่นอ่ะ
ไม่ไม่เดินหรอกนกขาไม่ดี
เอออะ ไปถ้านกขาไม่ดี ก็ไม่ต้องเดิน เอาไว้วันที่มากางเต็นท์แล้วกัน น้ำตกมันใหญ่มากเลยเนาะ อ่ะเขาก็ลงกันไปเยอะแยะเลยนะ บอกดิทำไมถึงไม่ลง
ปวดหัวเข่า
เจออุบัติเหตุมา เข่าเจ็บ โอ้ยเราเยอะ มันก็ถ่ายตรงนี้ก็ได้ ถ่ายรูป ไม่ไปไหนแล้วนะ กลับเลย เราพบพรุ่งนี้ทำงานด้วย ไป เดี๋ยวนะทุกคน ผมลืม พาไปดู จุดกลางเต็นท์ลำตะคอง เดี๋ยวผมแค่ขี่เข้าไปดูก่อน เผื่อครั้งหน้ามาจะได้ รู้ว่าเราจะไปกางที่ไหนกัน <laughs> แต่ก็เขาใหญ่ก็มีจุดกางเต็นท์หลายที่อยู่นะ ผากล้วยไม้ ลำตะคองแล้วก็ไอ้ตรงหญ้าตรงนั้นน่ะที่เราเคยผ่านมาน่ะ วันนี้ก็วันอาทิตย์แล้วไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงคนกางเต็นท์ยังเยอะอยู่เลยเนี่ย อ๋อตรงนี้แหละที่บอกว่าระวังกวางขโมยของอะ โอ้โหตัวมันเริ่มเลย มอไซค์ลงได้ลงตรงนู้นลงมานี่ อืมกวางนก เยี่ย เฮ้ย โอ้จุดกลางเต็นท์เยอะมาก อันนี้ จุดลงทะเบียนแน่เลย อันนี้ร้านค้าสวัสดิการ โอเค มาดูแค่แค่นี้แหละ <laughs> คราวนี้ก็ยาวกลับบ้าน ไป